ไม่ถือตัวแม้มาจากวังจิตรลดา เปิดบ้านต้นตระกูลอุ้ยเกรียงไกร ครองตัวเป็นโสด ยังดูดีไม่เปลี่ยนในวัย หกสิบห้า ปี นักแสดงรุ่นใหญ่ที่ผ่านงานวงการละครมาอย่างยาวนานอย่างอุ้ยเกรียงไกร อุณหะนันทน์ ที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงไทย ที่โลดแล่นมากว่าหลายปี ปัจจุบันอายุ หกสิบห้า ปี จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนจิตรลดา และระดับปริญญาตรีคณะสถาปัตยกรรมจากมหาวิทยาลัยแซนโตโทมัส ประเทศฟิลิปปินส์ ขณะศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศเคยเป็นนายแบบถ่ายโฆษณา เป็นนักแสดง ผู้ช่วยกำกับ และจัดฉากละครเวที ต่อมาในปัจจุบันเป็นนักแสดงอาวุโสและศิลปินแห่งชาติ สามารถรับงานละครได้ทุกช่อง ส่วนมากจะรับบทคุณพ่อและคุณปู่ และมีกิจการธุรกิจส่วนตัวชื่อร้านอาหารท่านหญิง และสามารถรับงานละครและเล่นได้ทุกบท สอนการแสดงให้กับนักแสดงยุคใหม่หลายๆคน จึงทำให้ชีวิตนักแสดงส่วนใหญ่ของอุ้ยเกรียงไกรได้เล่นแนวคุณชายมาดผู้ดีมาตลอด ฝีมือของนักแสดงคนนี้เรียกว่าคุณภาพเต็มๆ ยิ่งรับแสดงละครได้ทุกช่องด้วยแล้ว จึงทำให้เห็นฝีมือการแสดงของอุ้ยได้อย่างชัดเจน ด้านแฟนคลับต่างชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่า ตัวจริงนั้นเหมือนกันกับในละครเป็นอย่างมาก ทั้งมาดคุณชาย สมัยอดีตเขาได้เล่าว่า ถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้เข้าศึกษาในโรงเรียนจิตรลดา สุดปิติสมัยเป็นนักเรียนเคยทูลเกล้าถวายหมอนอิงแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า โดยเล่าย้อนไปในวันวานสมัยเรียนว่าเขาเคยเป็นนักเรียนโรงเรียนจิตรลดาตั้งแต่อายุเก้าขวบ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณสมัยนั้น โรงเรียนจิตรลดาเปิดขึ้นมาเพื่อให้เจ้าฟ้าทั้งสี่พระองค์ทรงได้เรียนหนังสือ เมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า เป็นนักเรียนในชั้นของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมัยนั้นไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาก เพราะยังไม่มีเครื่องแบบก็เข้าไปเรียน แต่พอโตเรียนจบออกมาแล้วถึงรู้ว่าการที่เราได้เรียนตรงนั้น มีเจ้าฟ้าถึงสี่พระองค์ แต่ว่าท่านใช้ชีวิตเหมือนกับเรา ทำกิจกรรมเหมือนกัน ไปทัศนศึกษาใช้รถคันเดียวกัน ใช้ชีวิตเหมือนนักเรียนทั่วไป โตขึ้นถึงได้รับรู้ว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงความยุติธรรม และนี่คือเรื่องในชีวิตของอุ้ยเกรียงไกร ที่อดีตเคยศึกษาอยู่ในรั้ววัง ทำให้เขาได้กลายเป็นนักแสดงชื่อดังและคุณครูสอนการแสดงอีกด้วย ถึงแม้ว่าชั้นของเราเป็นชั้นเดียวที่เป็นชั้นปกติไม่มีเจ้าฟ้าเลย แต่เราไม่ได้รับความเหลื่อมล้ำแม้แต่น้อย และยังคงใช้ชีวิตครองโสด ไร้ข่าวเรื่องการมีครอบครัวในวัย หกสิบห้า แต่ยังคงมีชีวิตที่ดีมากๆ